แรงงานไทยต้องขอบคุณไอรอนโดมของประเทศอิสราเอล ที่มีระบบป้องกันชั้นสูง ในการสกัดกั้นขีปนาวุธจากอิสราเอล การรบกันครั้งนี้แรงงานไทยต้อง หลบเอาชีวิตรอดจากขีปนาวุธทางอิหร่านที่ยิงมาใส่อิสราเอล ตลอดเวลาที่ผ่านมา อิหร่านและอิสราเอลได้มีการเปิดศึกสงครามระหว่างประเทศ ในการยิงขีปนาวุธ ในการโชว์เหนือทางขีปนาวุธนิวเคลียร์จำนวนมาก และวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาทางประเทศอิหร่านได้มีการยิงขีปนาวุธเป็นจำนวนมาก ก็คือขีปนาวุธบาลิสติกมิสไซล์เพื่อทำลายระบบป้องกันไอรอนโดม ของทางประเทศอิสราเอล และการยิงขีปนาวุธครั้งนี้ก็จุดประสงค์ในการทำลายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ทางอิสราเอล แต่ว่าตอนนี้ทางอิหร่านนั้นได้มีการโจมตีระบบป้องกัน ไอรอนโดมของอิสราเอลได้สำเร็จแล้ว แรงงานไทยที่ทำงานอยู่อิสราเอลต้องระหวาดระแวง เป็นอย่างมาก ในการทำงานนั้นต้องมีความระมัดระวังและระวังตัวเป็นอย่างสูง เพราะอาจไม่รู้ว่าอาวุธนิวเคลียร์ทางอิหร่านนั้น จะมา ลงจุดตัวเองทำงานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทางช่องก็ได้คลิปเป็นบางส่วน ที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอล ได้มาจากแรงงานไทยที่ทำงานอยู่อิสราเอลได้ถ่ายคลิปไว้ได้ในวันที่อิหร่านยิงโจมตี
ลูกสกัดครับผม โอ้ เศษสกัดบ่เนี่ย โอ้ โอ้หนักแล้วครับพี่น้องหนักแล้วนั่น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  ปาด โอ้พูดนะพูดนะปาดบักหลายเลย ปืด โอ้เทิงหัวเลยตัวนี้ โอ้พี่น้องครับ ปาดพี่น้องครับผม
โอ้มาเร็วมาเร็วคนน่ะ โอ้ขังมาเร็ววะ
โอ้อันตรายเดี๋ยววะ น่ะใช้เล่นดังแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยใส่เรียนดังเร็ว
ปาดเต็มฟ้าเลย
ปอดมาอะไรคนน่ะ
เต็มฟ้าเลย
โอ้ยข้ามคนน่ะ
ปืด
คนน่ะ
โอ้
โอ้ปริยานเถอะวะคนน่ะ
ไปมอบป้าแมน
อ๋อปริยานเถอะวะโอ้คนน่ะ โอ้แตกเลยพี่น้องคนน่ะ
โอ้ ปืดพุ่นนะครับพี่น้อง
ปอดคนน่ะ
ปืดพุ่นนะ
ไปไปบ้านนี้มา
ไปมอบไปแล้วหัว
ปฏิบัติเราเขาอุ้มมาคนน่ะ โอ้ยไปแล้วครับไปอยู่แล้วครับแบบนี้ไปเลยเว้ย
พี่น้องครับผม ไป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  เฮ็ดยังไงล่ะ เฮ้ย เต็มฟ้าเลย แบบนี้แหละแย่งเดินมาร้านมาพังมานี่ โอ้หนักเลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี้
โอ้ยขาควันเลยครับ
ยังให้แน่มีบังเกอร์อยู่ใกล้ๆนะครับสองร้อยเมตร ในแลนด์มาหลบ
แข่งกันไปได้กับพวกไว้ขาควัน
โอ้เมื่อยเลย
อยู่นกใครโก้สามคนนี่จะ
คนบ้านเขาเจ้าก็มาหลบกันครับผม อยู่ใกล้ๆกัน เออนั่นนั่นนั่นยังบ่เบิดเลยครับ ยังมาเรื่อยๆ บ่ได้นอนแท้ละมื้อนี้
นอนมือตรงนี้กันนี่แหละ
สถานการณ์เริ่มปกติแล้วครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็เฝ้าระวังอยู่ครับผม
และขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จบ ก่อนจะปิดคลิปฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องของแอดมินด้วยนะครับ